เอ้ย นี่สนุกจังเลย ลงไปหา
นอนดู TikTok สบายใจ
โอ้โห ทำไมบ้านมันรกงี้วะเนี่ย
อืม
โอ้ยไปหาไอ้ต้าดีกว่า โอ้โห
อุ้ย เด้งๆเลย
แล้วทำไมบ้านมันมีแต่ขยะอย่างนี้เนี่ย
ทำไมอะลุง
เนี่ยมันมีแต่ขยะไปหมดเลยในบ้านแม่งรกหมดแล้วเนี่ย
มีอะไรอะลุง โอ้โหใครมันทำรกวะเนี่ย
อ้าวก็เองไง
ขนาดนี้ที่แล้วมันไม่ได้รกขนาดนี้เลยลุง
โอ้ ก็ก่อนหน้านี้เราจัดปาร์ตี้ไง โอ้โหรกขนาดนี้เลยนะ
แต่เมื่อวานผมไม่ได้อยู่มาปาร์ตี้ไงลุง
อืม ถ้าจะทำความสะอาดเราก็ต้องใช้น้ำเสียในการล้าง แต่บ้านเรามันไม่ได้มีน้ำเยอะขนาดนั้นทำไงอะ
อะไรนะลุง
บ้านเราไม่ได้มีน้ำเยอะขนาดนั้นอะไปหาน้ำมาให้หน่อยดิ เนาะเดี๋ยวลุงรอข้างบนนะ ไปหาน้ำมาให้ด้วย ไปกรอกน้ำไปหาอะไรมาก็ได้ เอ้ยให้มันไปหาน้ำหลอกแล้วเนี่ย ให้มันแบกน้ำหนักๆมา ฉลาดไง เราก็มาดู TikTok นะ ปล่อยให้มันไปหาน้ำ มันไปแบกน้ำหรือน้ำแบกมันวะเนี่ยทำไมนานจัง ฮัลโหล ตา
ลุงมาแล้ว
โห อันนี้ไปเช่าที่ไหนมาเนี่ย
มาแล้วลุงเป็นไง
อันนี้ไปเช่าที่ไหน
อันนี้ไม่ได้เช่ามาเลยลุงเนี่ยผมเอามาเลย
โอ้โห
อันนี้ไม่ได้เช่าลุงอันนี้ผมเอามาเลย
โอ้ สนิทสนิทกับอะไรนะกรมปักปลาเหรอ โอ้โห
เออไม่ใช่ลุงจอดข้างๆนี่ผมก็หยิบกลับมาเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ ทำไมมันกระโดดโอเคมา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 เรามาล้างทำความสะอาดกันเลยดีกว่า
โอเคลุง
เองจะทำข้างบนหรือเองจะทำข้างล่าง
เดี๋ยวผมทำข้างล่างอะไร
โอเคเดี๋ยวลุงไปจัดการข้างบนแล้วกันฉีดน้ำล้างอะไรให้มันเสร็จเรียบร้อยนะ
โอเคลุง
โอ้ยขึ้นข้างบนดีกว่า ตะ เองเป็น introvert เหรอเองไม่พูดอะไรเลย เออสงสัยมันจะ introvert จริงด้วย
เอ้ ยทำไมขยะเยอะอย่างนี้อ่า อืมขยะก็เยอะ อย่าให้เรารู้เนี่ยใครเป็นคนทำเนี่ยไม่ได้เลยเนี่ย คนทำสกปรกนี่ อืม
ฉันนินทาว่ะ
ไม่ได้เลยไม่ไหว อย่าให้รู้อย่าให้รู้ใครเป็นคนทำเนี่ย ไม่อยู่บ้านวันเดียวไม่อยู่บ้านวันเดียวก็รกขนาดนี้
ว่าทำไมมัน
อืม
ทางวะ
นี่ ใครไม่รู้จักงานปาร์ตี้อีกเสียเวลา เสียนาฬิกา
โอ๊ย มันไม่ใช่
อืมใครยังจามอะไรวะ อืม อ่าเดี๋ยวทายก่อนอ่าอ่าอ่า โอเคเก็บขยะ เก็บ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 
โอ้ยให้ตามันเคลียร์ข้างล่างไปแล้วก็ขึ้นมาเคลียร์ข้างบน ไม้ถูพื้นมันอยู่ตรงไหนเนี่ย เราก็ต้องมาขัดด้วยนะ ทาสีด้วย มา จืบจืบ จืบ จืบจืบจืบ จืบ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  จืบจืบมาขัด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 ถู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 ถ
อย่าให้รู้เนี่ยใครเป็นคน
ู
อย่าให้รู้
ปิ้งเป็นไงทุกคนโอ้โหอุ้ยอุ้ยอะไรเออโอ้โอ้ยอะไรมันทะลุเข้ามาบนบ้านเนี่ย เอาปรับลงให้มันต่ำกว่านี้ก็ได้นะ
ลุงมีคนขโมยรถ
ฮะ
ลุงมีคนขโมยรถ ใครไม่รู้ว่าลุงมีคนมาขโมยรถ
เองก็ล็อกรถด้วยดิ โอ้โหเมืองเรา
อุ้ย อย่าให้รู้อย่าให้รู้ใครเป็นคนทำ
เกิดแต่เรื่องแต่ราวเองก็ทำงานไปแล้วกันเองก็ล้างด้วยนะเดี๋ยวลุงไปขัดข้างบนก่อน
ลุง
มาจืบ จืบ จืบ ต้องมีการขัดด้วยนะชืบนี่มืออาชีพมืออาชีพชึบชึบ นี่นี่ นี่ต้องมืออาชีพด้วยนะ
ลุงเสร็จแล้วลุง
เองล้างแล้วเหรอเองล้างแล้วเหรอ
ลุงเสร็จแล้ว ล้างแล้วลุง
ล้างให้ลุงดูอีกรอบหนึ่งสิรดน้ำต้นไม้ด้วย ชืบ
โอ้โหลุง
เห็นไหม
น้ำในนี้หมดแล้วอ่ะ
ทำไงก็ได้ให้มันมีอีกอะ
ผมน่าจะใช้เยอะเกิน
ทำไงก็ได้ให้มันมีอีกอะ
โอเคได้ ได้ลุง เดี๋ยวผมมา
ชืบ ต้ามันคงไม่ไปเช่ารถอีกคันนึงมาหรอกมั้งมันคงไม่ใช่เด็กฟุ่มเฟือยขนาดนั้นหรอก ฉันเนี่ยเลี้ยงมาซะดีเลยมันไม่ใช่เด็กฟุ่มเฟือยงั้นหรอก ขัดเสาขัดเสาขัดเสาถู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  ถูถูต้องถูไวๆ มันไปเอาน้ำหรือน้ำเอามันวะ ตาคนนี้นี่มันไม่ได้เรื่องในเรื่องการเวลาเนี่ย เฮ้ยรถเกะเกะกะจริงๆเลยลบ
ลุงมาแล้วลุง
เออ เอ็งไปถ่าโอ้โห โอ้โหอันนี้คือยิงออกมาเป็นปืนฉีดน้ำเลย
น้ำน่าจะพออยู่ลุง
เออเออเออที่สบายใจแล้วกัน
ไม่ใช่ปืนฉีดน้ำลุงอันนี้เป็นปืนฉีดน้ำ
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเรามารดน้ำดีกว่า บัวรดน้ำ เราเนี่ยก็ต้องทำสวนด้วยนะ
โอเคเดี๋ยวผมลองฉีดน้
เอ๊ะ รดน้ำรดน้ำ อืม โอเค ชึบ ชึบชึบ ชึบ ชึบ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 โอ้
ำลุงเสร็จแล้วลุง
เออเออทำดีทำดีทำดี
สะอาดใหม่
เออสะอาดสะอาดเออต้องอย่างนี้สิบ้านลุงเนี่ยลุงอยู่ต้องสะอาดอย่างนี้ ชึบแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยละ เฮ้ยขึ้นไปนั่ง
ลุงลุงเดี๋ยวผมไปเอารถเก็บขยะมาก่อนนะลุง
โอเคโอเคโอเค ต้องไปขัดห้องน้ำให้มันอีกห้องน้ำเราก็ไม่ใช่ เดี๋ยวลุงจะซื้อบ้านใหม่แล้วทุกคนถ้าเกิดลุงถูกหวยนะ อื
มันไม่ได้หรอก
มเฮ้ย
ถึงถูกแล้วก็ ได้ไม่ถูก
พูดให้มันแบบ
ลุง
ฮะ
นี่รถเก็บขยะมาแล้ว
ไหนลูก
แล้ว
โอ้โห เดี๋ยวเปิดท้ายให้ครับ ถอยถอยถอยยาวเลยพี่ ถอยยาวเลยถอยยาวเลย ถอยยาวเลยถอยยาวโอเคเบรก โอเคเปิด
พอ
ท้ายได้พี่เปิดท้ายได้ เดี๋ยวใส่ขยะเข้าไปก่อนดีกว่า ขยะนะพี่ ผมก็ใส่ลังให้แล้วนะครับพี่ ใส่ลังเรียบร้อยแล้ว
เปิดแล้วครับ
ไอ้ต้าเอาขยะใส่ให้รถพี่เขาเลย
เปิดแล้วค รับ
เอาขยะใส่บนรถพี่เขาเลย อือหือบ้านเรานี่นะ มันต้องแจมอย่างนี้สิถึงจะเป็นบ้านลุงปราทีปได้
โอเคนะผมไป โอเคนะผมไปทิ้งนะครับ
เออขับไปทิ้งเลย